นั่นแหละโอ้โห สองตัวตัวใหญ่มากจระเข้บก นี่จระเข้บกโอ้โหกำลังเดินไปแล้ว นั่นนะตัวนั้น สองตัว ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่านวันนี้มาพบกันอีกแล้วในช่องนา PREECHA เมืองแมว วันนี้ ได้มีโอกาส ไปข้างนอก ตั้งแต่โควิดมา ตอนนี้เดินผ่านตลาดน้ำอยู่เดี๋ยวจะ เออ ทุกครั้งตลาดน้ำ จะมีคนเยอะมากช่วงนี้จะปิดช่วงโควิด ก็นี่ฮะตลาดน้ำช่วงปิด นี่เดี๋ยวจะออกไปข้างนอกนี่แมทนะตอนนี้มันอยู่ห่างคน ก็เลยไม่ได้ใส่ไว้ เดี๋ยวถ้าอยู่ มีคนเนี่ยเราค่อยใส่ อันนี้เดิน นี่บรรยากาศ ยามเขายังไม่ได้เปิดตลาดน้ำช่วงนี้ ไม่ยังไม่ได้เปิดก็ คนจะเงาเงาเงียบเงาหน่อย เงียบเงา นี่ เอาไปแอลทำอะไร มาดูระดูพระเลย นางทำอะไรอ่ะ เก็บขยะ ปติก เก็บถุงปติก นี่ มีแม่ค้าเขามาดูร้าน ช่วงนี้โควิดปิดยาวหน่อย เออ
จะกินข้าวกับกับน้ำปลาอยู่แล้ว
<laughs> ไอ้บ้าวไปเลย ไป เฮ้ย มันตามไป
เดี๋ยวไปกัดกับหมาแถบนู้นเขา
ไป อ่าวางอาณาเขตแล้ว
ไปเลย
เออเออไปแอลช่วยอะไรหน่อย
ไม่งั้นเดี๋ยวตามไปความสูงตรงนู้นมันก็ไปกัดกับหมา
ไปแล้วแหละนายจะไปแล้ว
ค่าจ้างล่าหมาห้าร้อย
โอ้ นี่ก๋วยเตี๋ยวต้มยำ อันนี้ร้านลูกลูกประคบ ดังมากเลยร้านลูกประคบ เขาไอ้ลูกประคบที่แปะ คอ เชิญครับ ร้านลูกประคบ แถบนี้จะมีร้านของกินเยอะ เนี่ยร้านของกิน ร้านของกิน อันนี้ร้านของกินเยอะคนจะมานั่งกินกันวันเสาร์อาทิตย์ นี่ปลาตะเพียนเอนี่ ต้มปลาตะเพียน ต้มปลาตะเพียน เปล่าคุย คุยคุยคนเดียวไปแอลคุยคนเดียวไม่รู้จักอ่ะ คนคนบ้าคุยคนเดียว
เป็นหนักเปล่าเนี่ย
เป็นหนักมากเลยพระวิชาเนี่ย อ้าวนาย นายนั่งทำอะไรอ่ะ
เซลฟี่กับสาวอันนั้นน่ะ
เอาเหรอ สู้ เอ้ยไม่มาเข้ากล้องกับหลวงพี่มา อันนี้ร้านปากเป็ด ตอนนี้เขาปิดอยู่โควิด ปิดโควิด เดิน นี่โยมนิมนต์ไป ฉันเพลโอ้โห นั่นน่ะตัวนั่นน่ะสองตัวเนี่ยเห็นนะ เห็นสองตัวเดี๋ยวให้ดูให้ดู นั่นน่ะโอ้โห สองตัวตัวใหญ่มากจระเข้บก นี่จระเข้บกโอ้โหกำลังเดินไปแล้ว นั่นน่ะตัวนั้น สองตัว ตรงนี้ตะกี้จระเข้บก ตัวใหญ่มากเลย โอ้โห อ๋อนั่นน่ะเยอะเลยแถบนี้ตรงนั้นก็มีนะ ตรงนั้นก็มี เนี่ยตัวเล็กอยู่ เป็นตัวเล็กอยู่จระเข้บกก็ แถบนี้จะเขาจะมาอาศัยทำมาหากินแถวนี้เยอะมาก เออตรงนี้จะมีร้านกาแฟ ร้านกาแฟ ร้านกาแฟ แล้ว ตรงนี้จะมียิงไอ้ลูกกระป๋องนะกระป๋องนม ใช้หนังสติ๊กยิงตรงนี้ลูกกระป๋องนมยิงเอา ช่วงนี้ตลาดน้ำเข้าโควิดเข้าปิด หยุดก่อน เดี๋ยวก็ เออโควิดซาเดี๋ยวเขาจะเปิด จะเปิด ก็โยมเขานิมนต์ไปฉันเพลที่บ้านวันนี้ ก็ไม่ได้จัดงานอะไรหรอกก็นิมนต์ไปฉันเพลเฉยๆโยมรู้จักกัน เลยไป อืม ตรงตรงนี้เป็นบานทรงไทย บานทรงไทยเขาจัดอีเวนต์ งานตรงงานแต่ง พวกงานแต่งพวก เอ้ยเขาจะมีร้านกาแฟด้วยนะตรงนี้ร้านกาแฟ เออจะมีร้านกาแฟนี่เขาจัดอีเวนต์งานแต่ง จะมีอยู่ เขาจัดสวยมากเลยอืม จะมีเรือ เรือด้วยตรงนี้มีเรือ เดินไปตรงนี้จะเป็นจุด คัดกรองโควิด เอ่อวัดอุณหภูมิ จะผ่านหรือไม่ผ่าน นี่เนี่ยเรือเรือนี่เรือเก่ามากเลยสวย เป็นคล้ายๆว่าที่นั่งกินกาแฟดื่มกาแฟ เดี๋ยวถึงถนนใหญ่ ตรงนี้จะเป็นมอเตอร์ไซค์วินคนจะเดินออกจากตลาดน้ำตรงนี้ปุ๊บจะขึ้นมอเตอร์ไซค์วิน ขึ้นมอเตอร์ไซค์วินไป ไปวัดนอก ข้ามเรือไปฝั่งบางนา เขาจะขึ้นมาคือกลับ ไปทางบางนาเขาจะมาขึ้นมอเตอร์ไซค์วินที่นี้ จุด จุดที่พระไปก็เป็น ไปทางบางนา ไปข้ามเรือตรงบางนา นี่ฮะ ถนน เงียบเหงา ช่วงโควิดนี่เงียบเหงาหน่อย ไม่ ช่วงนี้ไม่รู้จะทำคลิปอะไร ยังออกไปไหนไม่ได้ ไป โยมนิมนต์ไปฉันเพลพอดีก็เลยอ่ะ ถ่าย ความเคลื่อนไหวของตัวเองให้ดูให้ชม ตรงนี้เป็นไปทางมูมูซีไปทาง ลานลูกประคบและ ไปทางบานทูบที่เขาทำทูบอะ เมื่อก่อนจะไม่มีโควิดอะจะมีนักศึกษาเขาจะมาอยู่เรื่อยเลยเขาจะมา ศึกษาเรื่องทำทูบและ ทำลูกประคบ การทำลูกประคบ ก็จะมานี่ เดิน ตรงนี้เป็นที่ลานจอดรถเวลาคนที่มาเที่ยวตลาดน้ำเนี่ย เขาจะมาจอดรถตรงนี้ เป็นลานจอดรถ ตรงนี้ฮะ มีบริเวณใหญ่ แบบนี้ นี่เขามีจักรยานให้เช่าด้วยตอนนี้ มีจักรยานตรงนู้นนะจักรยานอยู่ตรงนู้น จักรยานให้เช่า เป็นลานจอดรถโอ้แดดร้อนช่วงนี้ เดี๋ยวให้ดูจุดจุดที่พระ เคยลงรูปว่าแบกท่อนไม้ใหญ่อะ แบกท่อนไม้ใหญ่อะอยู่ตรงนี้เพราะเนื่องจากช่วงนั้นทางวัด เราเนี่ยจะมี หล่อพระเททองหล่อพระก็เลยต้องใช้ฟืนเยอะ แล้ว ใช้ฟืนเอาก็เลยมีโยมบริจาคฟืนและต้นต้นไม้ที่เขาตัดแล้วเนี่ย ต้นไม้ที่เขาตัดแล้วอ่ะ ให้เรามาเอาก็เอารถมาจอดตรงนี้เอารถมาจอดแล้วแบก แบกฟืนมา เอออันนี้แบกจริงนะฟืนเนี่ยที่ ตอนนั้น อืม อืม นิมนต์เลยเดี๋ยวตาม ฮะ ก็เนี่ยก็เดินไปนี่ ไอ้ ไอ้นี่จุดตรงนี้ ที่แบกฟืนตอนนั้นเออจุดตรงนี้แล้วรถจนมันจอดตรงนู้น รถจอดตรงนู้นเออ เดี๋ยวไปดูข้างหลังไอ้นี่จุดจุดข้างหลังพระนี่จะที่แบกฟืน โอเคเดี๋ยวจบคลิปแค่เพียงเท่านี้ถึงบ้านโยมแล้วขอเจริญพร